โคกหนองนาข้าราชบริพาร ท่าวังผาแปลงของคุณหญิงปราณีอุ่นพรม เนื้อที่ เก้า สาม ศูนย์ไร่ณบ้านอาฮาม หมู่ที่สาม ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน พระราชดำรัสอารยเกษตรในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โคกหนองนา นอกจากเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเกษตรกรรม แล้วยังเป็นศิลปะ เป็นแบบฝึกหัดที่ดีในการที่จะรวมเกษตรที่หลากหลายให้มาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ในเวลาเดียวกันรักษาความหลากหลาย แต่ความหลากหลายนั้นก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โคกหนองนาความหมายดีอยู่แล้ว ก็คือ เกษตรเพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความอยู่ดี กินดีของประชาชน และชีวิตของพวกเรา เพราะว่าประเทศของเรานี้ไม่หนีเรื่องการเกษตรคือปากท้อง และเป็นชีวิตของเราตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณมามากมายในเรื่องของเกษตร ในเรื่องของการพัฒนาอันนี้ก็เป็นการรวมหรือแสดงตัวอย่าง และเป็นตัวอย่างที่ใช้งานได้จริงๆ นำไปใช้ได้ไม่ใช่เป็นโมเดลที่แสดงไว้ในตู้ อยู่คงที่ แต่เป็นโมเดลที่ใช้งานได้จริงๆ นำไปใช้ได้อย่างอ่อนตัว อย่างใช้งานได้จริงๆแล้ว ก็หลากหลายได้โคกหนองนา นำความหลากหลายและความอ่อนตัวมารวม เพื่อใช้งานในเรื่องปากท้อง และการเกษตร ซึ่งเป็นเศรษฐกิจของเรา เพราะฉะนั้น ก็ขอชมเชยท่านทั้งหลายที่มีความคิด มีความกระตือรือร้นมีความรักในวิชา หรือรักในการเกษตร การนำเกษตรมารวมเป็นโคกหนองนานี้ไม่ได้จะมาบอกว่าต้องทำเป็นแบบนี้ แบบนั้นมันมีหลักการกว้างๆ มีเป้าหมายที่แน่นอนคือความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร และการเสริมคุณภาพชีวิตหัวใจคือคุณภาพชีวิตของเรา การเกษตรเป็นอาหารเป็นสิ่งที่เป็นหลักของชีวิตของเรา นี่ก็คือ คำว่าโคกหนองนาโมเดล คือหลากหลายแต่ก็มีหลักการเป็นแบบนี้ แบบนั้น แต่หลักการก็ไม่ได้มาผูกมัด พวกเราเรียกว่า เช็คลิสต์ คือเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องนำมาพิจารณาไปสู่ความหลากหลาย และความสมบูรณ์ของการเกษตรของประเทศ เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างมากที่เราได้มีการคิด ริเริ่มที่จะมีโคกหนองนาในพระราชวังดุสิตในเขตนี้ของพระราชวังดุสิตคือพระที่นั่งวิมานเมฆซึ่งเป็นที่ประวัติศาสตร์เพราะเคยเป็นที่ประทับของเจ้านายต่างๆหลายพระองค์แล้วเราก็มาพัฒนาพื้นที่ ของเดิมคือเป็นพระราชวังดุสิตแล้วจะไปถึงพระที่นั่งวิมานเมฆที่สวยงามย้ายพระตำหนักเรือนต้นมารวมกันในพื้นที่นี้ก็คือความใสความเป็นธรรมชาติเรียกว่าความสะอาดของสิ่งแวดล้อมและภาวะแวดล้อม เราหลีกเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะแวดล้อมไม่ได้แต่การที่เรามีน้ำการที่เราปลูกต้นไม้หรือการที่เราทำให้มีพื้นที่สีเขียวมีธรรมชาติขึ้นนั่นเองในเขตพระราชวังในกรุงเทพในเขตกรุงเทพมหานครก็เป็นของที่ดี ดังนั้นโคกหนองนาจึงเป็นการเสริมพื้นที่นี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นพวกเราทุกคนก็ถือว่าสืบสานต่อยอดคือความต่อเนื่อง และการรู้ความเป็นมาการพัฒนาสืบสานต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ต้องรักษาประเพณี รักษาที่มาที่ไปของประเทศไทยไว้ในยุครัชกาลที่เก้ามีพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในยุคนี้คือเกษตรเกษตรคือประเทศก็คือผืนดิน Sustainable Agronomy คืออ่านประเทศเกษตรประเทศก็คืออ่านประเทศ ทำได้โดยประยุกต์หลายๆทฤษฎีที่ได้ทรงรับสั่งไว้อารยะคือเจริญแล้วเจริญแล้วก็ต้องเจริญในใจก่อนประเทศเรารวยที่สุดคืออารยธรรม เรียกได้ว่าเป็น Cultural Heritage เมืองไทยมีวัฒนธรรมคนไทยใจดีมีเมตตา ธรรมะธัมโมมีความรู้เรื่องศาสนามีศาสนาต่างๆที่รักษาไว้ขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะต่างๆที่รักษาไว้วัฒนธรรมของเรามี culture หรือการเป็นคนไทยประเทศอื่นไม่มีบ้านเรามีวัฒนธรรม มีความเป็นคนไทยเราจึงรอดแต่ไม่ใช่เราคร่ำครึประเทศที่มีวัฒนธรรมไม่ใช่เอาของต่างชาติมาใช้หมดเทคนิคของต่างชาติเทคโนโลยีของต่างชาติก็ดีแต่เราก็ต้องนำมาใช้ให้เหมาะสมในบ้านเรา